ทะเลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวชายทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว และที่สำคัญยังมีความสะดวกในการเดินทางที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ทำให้หัวหินยังคงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวยอดนิยม ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกสิกรคาดการไว้ว่าในช่วงวันหยุดปิดเทอมปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวคนไทยเดินทางไปเที่ยวหัวหินเพิ่มขึ้น14% จากปีก่อน รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ไปหัวหิน ส่วนใหญ่มากกว่า50%เป็นคนกรุงเทพ
รู้สึกว่าสะอาดมากมากกว่าเดิมครับครับครับแล้วก็เป็นระเบียบมากกว่าเดิมครับครับ ชอบครับชอบบรรยากาศที่นี่ครับรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วบรรยากาศของหัวหินเนี่ยจะรู้สึกว่าบริสุทธิ์มากกว่าครับ
ทะเลที่นี่สวยอะค่ะ แล้วก็ ชอบเม็ดทรายมันจะละเอียดกว่าที่อื่นนะคะ ก็เลยชอบมาเที่ยวกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดเทอมก็พาลูกๆมาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
มันเป็นชายหาดที่สงบดีจ้ะมันแบบว่าธรรมชาติดีมันพี่ว่ามันธรรมชาติกว่าพัทยานะ ใจนะแต่ว่าชายหาดมันขาวดีสะอาดดีนิ่มดี
หัวหินนับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมท่องเที่ยวอย่างสูง จากนักท่องเที่ยวคนไทยกลุ่มครอบครัว และขยายตัวไปยังกลุ่มประชุมสัมมนา รวมทั้งกลุ่มเลี้ยงสังสรรค์ เนื่องจากความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีทั้งความสวยงามของธรรมชาติ และธุรกิจบริการประเภทต่างๆ ล้วนแต่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวหัวหินมากขึ้น และด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี เทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้วยการยกระดับให้เมืองหัวหิน เป็นเมืองเฉลิมพระเกียรติ หรือ King City ภายใต้แนวคิดการพัฒนา 4 แนวทาง คือ 1. ความปลอดภัย ต้องปราศจากปัญหาอาชญากรรม 2. เมืองแห่งสุขภาพ 3. การท่องเที่ยวแบบครอบครัว 4. หาดทรายสวยงาม และ 5. การศึกษาที่ครอบคลุมทุกระดับ
ในเรื่องการพัฒนาเมืองครอบครัวเพื่อกว่าหัวหินเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพนะครับการไปมาสะดวกแล้วต่อไปรถไฟความเร็วสูงก็จะมาถึงนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่มาหัวหินเนี่ยมา อย่างระดับครอบครัวเนี่ยจะค่อนข้างประหยัด และก็ปลอดภัยแล้วชายหาดที่สามารถพัฒนา ไปสู่การมาท่องเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยเราได้ตั้งแต่หาดหัวหิน ตลอดแนวแล้วก็ไปถึงสวนสนซึ่งเป็น ที่พักของทางทหารที่ให้บริการนะครับเพราะฉะนั้น ในการส่งเสริมของชมรมการท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามาในระดับครอบครัวเราก็มีการลดแลกแจกแถมบางส่วนนะครับ
โดยในปีนี้เมืองหัวหินจะเน้นการท่องเที่ยวแบบครอบครัวมากขึ้น ด้วยการพัฒนาพื้นที่ชายหาดตากอากาศสำหรับครอบครัว ได้แก่หาดเจ้าสำราญ หาดปึกเตียน หาดบางเก่า และหาดปราณบุรี เพื่อกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวไทย รวมทั้งเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้เมืองหัวหิน เป็นเมืองสำหรับครอบครัวในอนาคต
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้บริการ